นี่เลยน้องชมพูของเราสวัสดีค่ะ เอาวันนี้มางานมิสแกรนด์กรุงเทพมีใครอยู่ในดวงใจบ้าง
ในดวงใจจริงๆมีหลายคนค่ะ แต่ถ้าจะให้พูดคนเดียวก็ต้องยกให้อิงฟ้าค่ะ เพราะว่าส่วนตัวชมพูแอบติดตามผลงานของอิงฟ้ามาก่อนหน้านี้แล้ว ก็เลยรู้สึกประทับใจเนาะกับการที่เขาได้ตัดสินใจมาประกวดบนเวทีมิสแกรนด์ค่ะ
ได้เลยสำหรับเยาวชนนะฮะฉันอยากมาประกวดมิสแกรนด์ต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
อ๋อ ง่ายๆเลยค่ะ กับการที่มาประกวดเวทีมิสแกรนด์นะคะ ก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเองก่อนนะคะ เชื่อมั่นว่าเราจะต้องทำได้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืม 3B นะคะ ก็คือจะมี Beauty Brain แล้วก็ Body นะคะ ในการที่จะมาสู้กับอีก 77 สาวงามทั่วประเทศค่ะ
ได้เลยพูดถึงเยาวชนมีการเรียนออนไลน์อยากฝากกำลังใจนิดนึงในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของมิสแกรนด์
ค่ะสำหรับการเรียนออนไลน์นะคะ ก็ต้อง
ต่อเลย
ได้นะคะ โอเคสำหรับการเรียนออนไลน์นะคะ ต้องบอกเลยว่าในเมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเศรษฐกิจ แล้วก็สถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยมันต่างจากเดิมมากนะคะ การเรียนออนไลน์เนี่ยอาจจะ เรียนรู้ได้ไม่ครบไม่ทั่วถึงนะคะ แต่ก็อยากจะเป็นกำลังใจค่ะ หาความรู้เพิ่มเติมด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ มุ่งมั่นในการเรียนค่ะ
ได้เลยฝากคุณผู้ชมทางบ้านในการติดตามผลงานเราทาง Facebook และ IG ได้เลย
ค่ะก็อยากจะให้ติดตามชมพูผ่านทาง Facebook นะคะ ชมพูพิงกี้ค่ะ แล้วก็IG ชมพูอาทิตาค่ะ
ได้เลยขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
หมุนได้หมุน